สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทาง channel ของเรานะครับก็จะนำทิปแล้วก็เทคนิค เกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งท่านอาจจะพบเจอนะครับในในชีวิตประจำวันว่าหรือว่าในการทำงานหรือว่าการเรียนนะครับ เพื่อให้ท่านนะครับนำทิปแล้วก็เทคนิค เหล่านี้นะครับไปปรับใช้ในการทำงานนะครับ หรือว่าการเรียนนะครับ หรือช่วยแก้ปัญหาการใช้งานคอมพิวเตอร์ของท่านได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ เว็บไซต์ที่ให้บริการแปลภาษาแล้วก็ แปลออกมาเป็นคำอ่านนะครับ เป็นคำอ่านนะครับ เพื่อให้เราสามารถเอาไปปรับใช้แล้วก็เรียนรู้ภาษานะครับนั้นๆได้นะครับ เว็บไซต์ที่ว่านะครับก็คือเว็บไซต์ของ Google Translate นะครับ คือบริการของ Google นะครับ Translate นะครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับให้ท่านพิมพ์เข้าไปที่ ช่อง Search นะครับ Search ของอินเทอร์เน็ต Search ของเว็บเบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์คำว่า Google เข้าไปนะครับ Google Translate นะครับ ก็จะมีขึ้นมาให้นะครับ หรือหากไม่มีก็พิมพ์ลงไปนะครับ เป็น Google Translate นะครับ อพอเสร็จปุ๊บท่านก็เข้าไปที่บริการนะครับของ Google Translate นะครับ ก็จะมีมาให้นะครับ Google Translate ซึ่ง Google Translate นี่ก็จะเป็นบริการ แปลภาษานะครับของ Google นะครับ ซึ่ง ท่านสามารถที่จะแปลภาษาได้ หลากหลายภาษานะครับนะหลากหลายภาษานะครับ เมื่อเข้ามาตรงนี้ก็จะมี ช่องให้ใส่ สองช่องนะครับ ไม่ใช่สอง สองช่องนะครับ มีช่องเดียวนะครับนะ ตัวนี้เป็นช่องที่ต้องการให้ใส่ใส่คำที่เราต้องการแปลนะครับ ตัวนี้เป็นคำแปลนะครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ท่านเลือกภาษาได้ตรงนี้นะครับนะ เลือกภาษาที่ท่านใส่เข้ามานะครับ ว่าเป็นภาษาอะไรนะครับ ถ้าไม่ใช่ภาษาถ้าไม่มีตรงนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะเลือกจากตรงนี้ได้นะครับนะภาษาที่ใส่เข้ามาเป็นภาษาอะไรนะครับ ตัวนี้จะให้แปลเป็นภาษาอะไรนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ ถ้าไม่มีก็ เลือกเอาตรงนี้นะครับ จะเป็นภาษาอะไรนะครับ เช่น ผมจะ copy ตัวนี้มานะครับ copy ภาษาอังกฤษมานะครับ copy ตัวนี้มานะครับ แล้วก็มาแปลนะครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เพจลงธรรมดานะครับ ก็จะแปลเป็นภาษาตัวนี้ให้นะครับ เป็นภาษาไทยให้นะครับ หากท่านต้องการที่จะเรียนรู้คำอ่านนะครับ คำอ่านก็ เป็นคำคำคำไปนะครับ อ่านให้ฟังเลยนะครับ ท่านก็สามารถที่จะกดตรงนี้นะครับ listen นะครับ ฟังนะครับ ลองลองกดดูนะครับ
นกกลืนสีขาว ทาชีซีเน็ตาเลอูกอแอโฮอาเป็นนกชนิดเดียวในตระกูลฮิรุนดินิดาเออธิบายครั้งแรกและได้รับชื่อทางวิทยาศาสตร์โดยนักพฤกษศาสตร์
ก จะมีเสียงอ่านขึ้นมาให้ท่าน ได้ฟังนะครับได้เรียนรู้นะครับว่าเออตัวนี้ เขาอ่านว่ายังไงนะครับ เช่นผมจะใส่คำอื่นลงไปนะครับ หรือหากท่านใส่ลงไปแล้วนะครับ ท่านต้องการที่จะฟังเลยนะครับ ก็จะมีปุ่มฟังให้นะครับ ตัวนี้นะครับ
I am a good boy.
ฟังซ้ำก็กดซ้ำนะ ครับ
I am a good boy.
อลองเปลี่ยนเป็นภาษา ลาวดูนะครับ ก็จะมีเป็นภาษาลาวขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็หากท่านต้องการฟังนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้แสดงว่ามันไม่มีภาษาที่ ที่ต้องการ ไม่มีคำอ่านให้นะครับ ลองเอาภาษาลาวมาแปลเป็นภาษา อังกฤษดูนะครับ ก็ copy มานะครับ ก็เพจลงไปนะครับ ผมจะแปลให้เป็นภาษาอังกฤษก็แล้วกันนะครับ ลองดูนะครับ แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัว E นะครับ English นะครับ ตัวไหนที่ภาษาเขาทำสมบูรณ์นะครับ มันก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับ อย่างภาษา ลาวในข้าพเจ้าเป็น เด็กดีอย่างเงี้ยนะครับ ก็
I'm a good boy.
ที่ตัวนี้ก็จะมีคำอ่านขึ้นมาให้นะครับคำอ่านขึ้นมาให้ ท่านก็สามารถที่จะเอาประโยคเยอะๆนะครับนะมาวางแล้วก็ กดอ่านนะครับ ให้มันอ่านให้ฟังนะครับ ฟังแล้วก็ท่านสามารถที่จะเรียนรู้คำอ่านภาษานั้นๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับสำหรับคนที่ ใช้งานภาษาอื่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมามามาฝากสำหรับวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ ถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ครับ สวัสดีครับ